สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไทยสะใภ้เยอรมันค่ะ แดดแทงตานะคะ วันนี้นะคะ วันนี้นะคะเปิ้ลมี เอ่อสิ่งที่จะมานำเสนอทุกๆคนนะคะ ก็คือว่าจริงๆเปิ้ลได้มาสักประมาณเกือบสองเดือนแล้วล่ะค่ะคันนี้นะคะ ก็คือว่าเปิ้ลได้อะไรมานั้นก็คือเป็นรถคันนี้ค่ะทุกคน นี่ค่ะอันนี้จะเป็นรถ อยากจะบอกว่าคันนี้นะคะ เปิ้ลได้มาฟรีค่ะ เป็นเพื่อนของสามีเปิ้ลนะคะ เขาขับไปแล้วก็โดนตำรวจจับนะคะ เขาก็เลยขับรถไม่ได้อีกนะคะ เพราะว่าเขาเมาแล้วขับนะคะ เขาก็เลยยกรถคันนี้ค่ะ ให้กับเปิ้ลค่ะทุกคนให้ฟรีๆเลยนะคะ นี่รถฟรีมีอยู่ในประเทศเยอรมันค่ะ ก็คือว่าเขาเป็นเพื่อนกัน แล้วก็สามีเปิ้ลคอยช่วยเหลือเขานะคะ สามีเปิ้ลคอยช่วยเหลือเขาตลอดนะคะ เวลาเขาแบบว่าอยากจะไปโรงพยาบาล อยากจะไปแบบหาหมอหรือว่าเกิดเรื่องอะไรสามีเปิ้ลก็จะไปช่วยเขาตลอดนะคะ เนื่องจากความดีของสามีเปิ้ลนั้นเขาก็เลยเล็งเห็นแล้วก็พอเขาแบบมีอะไรเขาก็อยากจะให้สามีเปิ้ลก่อนนะคะ เขาก็เลยยกรถคันนี้ให้ค่ะ ก็เลยตกเป็นของเปิ้ลนะคะฟรีๆเลยนะคะ แต่ว่า ด้วยความที่เปิ้ลอะ ไม่อยากสามีเปิ้ลเขาแบบไม่อยากจะได้ฟรีนะคะเขาก็จะพยายามจะเอาเงินไปให้เพื่อนเพื่อนก็ไม่เอาไม่เอานะคะ แต่ก็พยายามยัดเงินให้เพื่อนค่ะ ก็ยัดไปสามร้อยเขาก็จะไม่เอาค่ะสามร้อยยูโรนะคะ แต่ทีนี้ก็เขาก็รับเก็บสามีเปิ้ลบอกว่าให้เก็บเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าไม่แบบสงสารเขาไม่อยากจะเอาของเขามาฟรีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเขาตั้งใจให้เรามาฟรีๆนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะ ว่ารถคันนี้เป็นยังไงนะคะ ก็คือรถคันนี้นะคะ เป็นรถยี่ห้อ Volkswagen นะคะ Volkswagen นะคะ นี่ เป็นคันจริงๆ ราคาก็ไม่ได้แพงอะไรค่ะ แต่ว่ามันให้ด้วยใจเนาะ มันก็เลยรู้สึกว่า เออ มันก็มีความสุขสำหรับเปิ้ลนะคะ แล้วก็สามีเปิ้ลก็เอาไว้ให้เปิ้ลเอาไว้ขับ ถ้าเปิ้ลได้ใบขับขี่นะคะทุกคน นี่ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ ขอโทษนิดนึงนะคะ ข้างในก็ยัง รกนิดหน่อยนะคะ นี่ก็จะเป็นลักษณะของข้างในนะคะ รถ รถเมืองนอกก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีเครื่องทำแบบเบาะร้อนเบาะเย็นอะไรนู่นนั่นนี่ค่ะ นี่ แล้วก็อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็กว้างค่ะ โอ้ เหมาะสำหรับเปิ้ลเลยค่ะ คันน้อยๆเอาไว้ขับไปซื้อของเอาไว้ไปส่งลูกไปโรงเรียนนะคะ นี่ค่ะ ก็ใช้แม่กับลูกสองคนนะคะ สามีเปิ้ลตอนนี้ก็มาใช้ด้วยนะคะ เพราะว่ารถคันนั้นของเปิ้ลเอาให้เขาเช่านะคะ รถบ้านนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็จะมีที่นั่งนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ขับได้น่ารักน่ารักเลยแบบนี้ค่ะ นี่ สีก็จะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะคะ มาดูด้านหลัง นี่ น่ารักไหมคะ สุดๆไปเลยค่ะ เปิ้ลก็ชอบนะคะ เปิ้ลก็ได้ลองขับแล้วนะคะ ก็ขับง่ายค่ะ ขับไม่ยากมากนะคะ ขับเป็นรถเกียร์นะคะ ไม่ใช่เกียร์ออโต้นะคะ เป็นเกียร์กระปุกนะคะ เนี่ยลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ ลักษณะทั่วทั้งคันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ โอ้ น่ารักเลยใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะ ก็จะเป็นรถคันที่เปิ้ลได้มานะคะ ก็ได้เหมือนที่เปิ้ลบอกนะคะ ได้ประมาณประมาณเกือบสองเดือนแล้วประมาณนี้ค่ะ เปิ้ลก็ขับอยู่แค่ในบ้านในที่บ้านของเราเนี่ยค่ะ ขับไปขับมาหัดขับใส่เกียร์ เพราะว่าตอนที่อยู่เมืองไทยเปิ้ลขับแค่ เปิ้ลได้ใบขับขี่เป็น เออ ใบขับขี่บ้านเรามันก็ได้เนาะ มีใบขับขี่นะคะ แล้วก็เปิ้ลขับเฉพาะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ แต่พอมาที่นี่นะคะ ก็คือต้องขับเป็นเกียร์ เกียร์กระปุก มันก็จะยากสำหรับเปิ้ลนิดนึง แต่ว่าสำหรับคนที่เคยขับอยู่แล้วมันก็ไม่ยากใช่ไหมคะ แต่สำหรับเปิ้ลก็คือเปิ้ลก็ต้องมาฝึกใส่เกียร์ใส่อะไรนู่นนั่นนี่ คือมันจะยากนิดนึงอะค่ะ โอเคค่ะ นี่ก็จะเป็นรถคันใหม่ของเปิ้ลนะคะ ที่เปิ้ลก็คือเอาไว้ใช้จนกว่าว่าเปิ้ลจะเบื่อหรือว่ามันจะพังอะไรประมาณนี้ค่ะ จริงๆมันก็ไม่ได้ใช้อะไรมากนอกจากขับไปทำงานแล้วก็ไปส่งเคสแล้วก็ไปซื้อของแค่นั้นเองค่ะ แล้วก็ยังจะมีอีกคันนึงนะคะที่ได้มาฟรีๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าอะไรที่ได้มาฟรีอีกนะคะ นี่ค่ะ ฟรีคันที่สองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรถมอเตอร์ไซค์เป็นรถสกูตเตอร์เป็นมอเตอร์ไซค์ของที่นี่นะคะ อันนี้ได้มาตั้งแต่เปิ้ลมาอยู่ใหม่ๆเลยนะคะ แต่ก็ยังขับไม่ได้นะคะ ถ้าไม่มีใบขับขี่ ถ้าไม่มีใบขับขี่รถยนต์ก็คือขับอะไรไม่ได้นะคะ มอเตอร์ไซค์ก็ขับไม่ได้นะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นน้องคันนี้เปิ้ลแบบอยากขับมากเลย มันน่ารักมากเลยค่ะทุกคนเนี่ย ก็จะมีที่เก็บด้านหลังนะคะ จนเก็บจนฝุ่นขึ้นทุกคนลองดูนะคะ เก็บจนฝุ่นขึ้น คือมันนานขนาดไหนที่รอเปิ้ลได้ใบขับขี่นะคะ ก็ยังไม่ได้สักที อันนี้เพื่อนเป็นเพื่อนนะคะ เพื่อนก็ให้ฟรีเลยค่ะ อันนี้ให้ฟรีเลยนะคะ ที่นี่เขาให้กันแบบนี้ค่ะทุกคนแบบว่ารักใครชอบใครก็ให้กันยกให้อยากอะไรเบื่อๆเก่าๆก็ยกให้กันฟรีๆเลยนะคะ ก็จะเป็นน้องสกูตเตอร์คันนี้ค่ะ น่ารักเลยค่ะ เหมาะกับเปิ้ลเลยนะคะ มีที่เก็บหมวกกันน็อก มีที่ใส่ของ แล้วก็เหมือนรถมอเตอร์ไซค์บ้านเราสกูตเตอร์คันเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ น่ารักดีค่ะ คันนี้ก็ได้มาฟรีๆเลยค่ะ ได้มาตั้งนานแล้วน้องยังไม่ได้ขับน้องเลยนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเกิดว่าได้ใบขับขี่เมื่อไหร่ปุ๊บเปิ้ลก็จะได้ขับคันนี้ได้ด้วยนะคะ แล้วก็เวลาหน้าร้อนเนาะก็สามารถใช้มอเตอร์ไซค์คันนี้ได้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถขับคันนู้นได้อีกนะคะ นี่ก็จะเป็นห้องเก็บของเก็บรถของสามีเปิ้ลนะคะ เดี๋ยวไปดูกันอีกค่ะว่าอะไรที่ได้มาฟรีอีกนะคะ ตามหาของฟรีนะ <laughs> นี่ค่ะก็จะเป็นจักรยานคันนี้ที่เปิ้ลใช้ไปปั่นไปทุกรอบนะคะ จักรยานคันนี้ก็ได้ฟรีค่ะ พี่สาวสามีให้มานะคะ ก็คือไปเอามานะคะ ก็ได้มาฟรีๆไม่ต้องซื้อค่ะ คันนี้นะคะ <laughs> คันนี้เป็นคันคู่ใจของเปิ้ลค่ะ ใช้ปั่นไปทำงานนะคะ แล้วก็ปั่นเล่น แล้วก็เวลาไปเที่ยวก็เอาไว้ไปปั่นเล่น ขับนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็จะเป็นคันที่เปิ้ลใช้ตลอดเลยนะคะ ใช้ไปทำงาน <laughs> ใช้หาเงินทุกวันนี้นะคะ เป็นคันที่พี่สาวให้มาแบบฟรีๆค่ะ เดี๋ยวไปดูคันอื่นอีกนะคะ นี่มาดูแก๊งจักรยานของเราค่ะ คันนี้ก็ได้มาฟรีนะคะ ให้เคสนะคะ คันนี้ โอ้ย คันนี้น่าจะไม่ได้ฟรีค่ะ ขอโทษค่ะทุกคน คันนี้น่าจะซื้อนะคะ คันที่ฟรีก็จะเป็นคันนี้ค่ะ นี่ ฟรีก็จะเป็นสองคันนี้ของเคสคันเก่าที่เคสมาอยู่ตอนแรกก็จะได้ฟรีคันนี้นะคะ เพื่อนให้นะคะ แล้วอีกคันนึงเนี่ยค่ะก็ฟรีนะคะ ฟรีแล้วก็คันนี้ล่าสุดค่ะคันนี้เปิ้ลจริงๆเปิ้ลจะใช้ก็ได้นะคะคันนี้นะคะเพื่อนเพิ่งให้มาอันนี้ก็ฟรีค่ะให้มาฟรีๆเลยนะคะเพื่อนมีจักรยานหลายคันนะคะก็เลยแบ่งมาให้เปิ้ลด้วยนี่ค่ะคันนี้ยังดีๆอยู่เลยค่ะทุกคนเกียร์เกอร์อะไรก็แบบดีมากเลยนะคะคือเปิ้ลยังไม่ได้เอาไปใช้ค่ะส่วนอันนั้นก็จะเป็นของที่บ้านเปิ้ลจักรยานอยู่ที่บ้านเปิ้ลเกือบสิบคันนะคะนี่ แล้วก็คันข้างในอีกที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ของสามีเปิ้ลกับของแม่อีกสองคันอยู่ในจอดอยู่ในห้องปาร์ตี้นะคะก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดมีจักรยานทั้งหมดสิบเอ็ดคัน <laughs> อันนี้ก็คือรวมๆกันนะคะจักรยานนะคะโอ้ยบ้านเรานะคะ โอเคค่ะอันนี้ก็จะเป็นรถขนของนะคะเหมือนที่ทุกคนเคยเห็นนะคะ นี่แหละค่ะก็คือจบคลิปของฟรีไปแล้วนะคะว่าได้อะไรมาฟรีบ้างนะคะก็ต้องถ้าเกิดว่าเรามีน้ำใจกับเพื่อนนะคะพอแบบว่าเกิดอะไรขึ้นเขาก็จะนึกถึงเราอย่างเงี้ยค่ะเหมือน กรณีที่รถรถเก๋งที่เขาให้มานะคะคือว่าที่นี่นะคะถ้าเกิดว่าเขาแบบเมาแล้วขับค่อนข้างที่จะกฎหมายแรงนะคะเขาก็จะขับรถไม่ได้อาจจะโดนยึดใบขับขี่ไปอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็เป็นคนกินเหล้าตลอดเงี้ยเขาก็เลยขับรถไม่ได้อีกแล้วเขาก็ไหนๆขับไม่ได้แล้วก็ยกให้สามีเปิ้ลไปเลยแล้วก็พวกเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเขาเป็นอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ของในบ้านอะไรเงี้ยก็ยกให้สามีเปิ้ลหมดเลยโอ้ยอะไรจะดีแท้ เนี่ยค่ะเข้ามาในรถของเราดีกว่า น่ารักเหมาะกับเปิ้ลมาก <laughs> แต่ยังขับไม่ได้ ตอนนี้รอเอ่อใบอนุญาตสอบสอบนะคะคือจะสอบเลยก็ไม่ได้นะคะต้องรอใบอนุญาตจากกรมขนส่งนะคะว่าเราสามารถสอบได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะถ้าเราได้ใบอนุญาตปุ๊บก็โรงเรียนก็จะนัดวันสอบให้เปิ้ลนะคะเปิ้ลก็จะไปสอบน่าจะไม่เกินเดือนหน้าค่ะทุกคนที่จะต้องไปสอบนะคะเพราะว่าก็อ่านมานานนานแล้วค่ะ โอ้ยพูดแล้วก็เหนื่อย <laughs> โอเคค่ะวันนี้นะคะคลิปของฟรีของเปิ้ลก็จะประมาณนี้นะคะจะมีประมาณนี้นะคะแล้วก็คันนี้ รถรถของเมืองนอกนะคะส่วนมาก ก็ต้องมีแบบเนี่ยค่ะเดี๋ยวเปิ้ลให้ดูข้างในอีกนิดนึงก่อนปิดคลิปก็จะเป็นพวกแบบปรับแอร์ปรับอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยไม่ใช่ค่ะ เบาะอุ่นนะคะทำให้เบาะอุ่น ทำความอุ่นของเบาะนะคะเพราะว่าที่นี่มันหนาวใช่ไหมคะ เวลานั่งปุ๊บก็ต้องปรับให้เบาะมันอุ่นนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ไม่ได้ติดฟิล์มนะคะที่นี่เขาจะไม่ให้ติดฟิล์มแบบกระจกทึบนะคะกระจกต้องเปิดใสแบบนี้ค่ะ อ๋อรถของเปิ้ลเองค่ะ <laughs> มีรถแล้วแต่ยังขับไม่ได้ที่นี่มันน่ากลัวตรงนี้แหละค่ะทุกคน <laughs> โอ้ยคลิปนี้เปิ้ลก็ขอลาทุกคนไปแค่นี้ก่อนนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เปิ้ลด้วยนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามเหมือนเดิมนะคะ หรือว่าใครอยากจะไปดูหลังรถอีกนิดนึงก็ได้ค่ะเดี๋ยวเปิ้ลพาไปดูก่อนปิดคลิปนะคะ ก็เหมือนบ้านเราแหละค่ะ หลังรถก็ ไม่มีอะไรนี่ ก็เก็บแบบนี้นะคะ ทะลุทะลวงเข้าไปข้างใน ก็รอทำความสะอาดเพราะเอามาเพิ่งใช้นะคะ ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ ก็เลยยังสกปรกอยู่นิดหน่อยนะคะทุกคน โอเคค่ะ จะปิดไว้แล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปเอาของมาใส่คืนนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปจริงๆแล้วนะคะทุกคน ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ลาไปด้วยบรรยากาศหน้าหนาว เริ่มจะหน้าหนาวที่นี่นะคะ ไปค่ะ